ก็คอยดูนะคะ วันนี้เราพามาชมวิวทิวทัศน์ที่อยู่ เมืองนี้ บางคน ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่ามาไม่ถึง แต่ถ้าคนที่เขาเคยมาแล้ว เขาก็จะ มาจนถึงและมาให้ถึง วิวตรงนี้ให้ได้เลยนะคะ เพราะเป็นจุดที่สวยที่สุดเลยค่ะ ในการมองเขื่อนป่าสัก แล้วก็ มุมของเมือง ลพบุรีทั้งหลาย และรู้สึกจะมี และตอนนี้ก็รู้สึกจะชันมากค่ะ <laughs> ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ที่ชันจริงๆนะคะตอนนี้ตกลงไปคงจะหาซากไม่เจอ แต่ตอนนี้ก็ สวยมากค่ะ คุ้มกับที่ดั้นด้นขึ้นมา และวันนี้เขาบอกว่าเย็นนี้ถ้าเราอยู่บนนี้จนถึงตอนเย็น เวลาเขาจุดพลุจะสวยมากๆเลย ดิฉันยังคิดเลยว่าอาจจะนอนวัดหรือไม่ก็นอนในรถดีไหมคะ <laughs>
Dans le noir de la soirée, je t'ai vu.